เกี่ยวกับผัก ห้า อย่างนี้ที่ฟ้าอยากจะแนะนำให้คนที่เป็นโรคไต ไตเสื่อม ควรที่จะทานอย่างระมัดระวังค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็จะมาพูดเกี่ยวกับผักนะคะ ห้า อย่างนี้ที่ฟ้าอยากจะแนะนำให้คนที่เป็นโรคไต ไตเสื่อมนะคะ ควรที่จะทานอย่างระมัดระวังค่ะ ในคนที่เป็นโรคไตนะคะ ตั้งแต่ระยะ สาม บี ขึ้นไป หรือในคนที่มีแร่ธาตุนะคะ โพแทสเซียมในเลือดสูง เราจะมีความจำเป็นนะคะ ที่จะต้องจำกัดปริมาณโพแทสเซียมที่ควรได้รับในแต่ละวัน เพื่อที่เราจะลดภาวะแทรกซ้อนจากการที่มีโพแทสเซียมในเลือดสูง เพราะว่าการที่โพแทสเซียมในเลือดสูงมากๆนะคะ ก็จะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ คนที่เป็นโรคไตนะคะ ควรจะจำกัดปริมาณโพแทสเซียมที่ได้รับจากอาหารไม่เกินวันละ สองพัน มิลลิกรัมต่อวันค่ะ ซึ่งไตระยะ สาม บี ขึ้นไปนะคะ ก็จะแนะนำให้ทานผักที่เป็นสีเขียวอ่อนๆ หรือสีขาวซีด ซึ่งเป็นกลุ่มที่มีโพแทสเซียมระดับปานกลางหรือต่ำ และหากเป็นผักสีเขียวเข้มนะคะ หรือสีสันสดใสที่โพแทสเซียมสูงนะคะ ถ้าโพแทสเซียมในเลือดเราปกติอาจจะทานได้วันหนึ่งไม่เกินหนึ่งทัพพีสุกต่อวัน และสัปดาห์หนึ่งไม่ควรเกิน หนึ่งถึงสอง ครั้งค่ะ การที่เราเลือกทานแล้วก็จำกัดปริมาณการทานก็จะช่วยป้องกันอันตรายจากภาวะโพแทสเซียมในเลือดสูงขึ้นได้ โดยผัก ห้า อย่างนี้นะคะ จะมีแร่ธาตุโพแทสเซียมค่อนข้างที่จะสูงที่เราควรระมัดระวังนะคะ เป็นพิเศษแล้วก็ให้เลือกทานแต่น้อย เช่นบรอกโคลีในบรอกโคลีหนึ่งร้อยกรัมนะคะ จะมีโพแทสเซียมสูงถึง สามร้อย มิลลิกรัม คะน้า หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียม สามร้อยหกสิบ มิลลิกรัม ฟักทอง หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียม สามร้อย มิลลิกรัม ในแครอท หนึ่งร้อย กรัม ก็จะมีโพแทสเซียมอยู่ประมาณ สามร้อย มิลลิกรัมเหมือนกัน และอย่างสุดท้ายก็คือกลุ่มพืชที่เป็นหัวอย่างเผือกหรือมันฝรั่ง ใน หนึ่งร้อย กรัม จะมีโพแทสเซียมประมาณ สี่ร้อยถึงหกร้อย มิลลิกรัม ซึ่งก็ถือว่าสูงมาก ทริคในการทานผักนะคะ การที่เรานำผักนะคะ หั่นเป็นชิ้นแล้วก็เอาไปต้มลวกเทน้ำทิ้ง ก็จะช่วยลดปริมาณโพแทสเซียมในผักบางส่วนได้ค่ะ สำหรับความรู้ในคลิปนี้นะคะ ห้า ผักที่โรคไตตั้งแต่ระยะ สาม บี ขึ้นไปควรระมัดระวังในการทาน ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง ยี่สิบสี่ เจลทีวี สถานีคนรักสุขภาพ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ